พระสูตรนี้ก็จะเป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมของพระศาสดาเนี่ยชาวโลกทั่วไปเนี่ย จะไม่เข้าใจ สาเหตุของความทุกข์ความเศร้าโศกความคับแค้นใจเนี่ยว่าเกิด มาจาก สิ่งที่รักที่พอใจนั่นแหละนะ ปุถุชนทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น การที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ชาวโลกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยินดีกับ การเกิดนะการเกิดมาของมนุษย์ ก็จะยินดีกับการได้บุตรนะ ได้ ภรรยาได้ทรัพย์สินเงินทองจากการได้มา สิ่งที่รักที่พอใจเนี่ยก็คือ ที่ได้มาแล้วเนี่ยก็จะยินดีนะ จะยินดีกับการเกิด ฉลองการเกิด แต่ว่า ไม่ยอมรับ การจากไปนะ จะเศร้าโศกต่อการจากไปต่อการตายของบุตรหลาน นะของคนที่รักที่พอใจ การเสื่อมไปของทรัพย์สินเงินทอง ก็จะไม่ยินดี ซึ่งมันฝืนกับธรรมชาติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย เมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวล ก็ล้วนดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเราจะยินดีกับการเกิดแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ยอมรับ นะการจากไปด้วย นะการดับไปด้วยนะต้องยอมรับได้ นะอันนี้คือสิ่งที่จะเป็น สัจจะความจริง ที่จะให้เห็นนะผู้ที่ฝึกตนดีแล้วนะได้เป็นผู้สดับในธรรมของพระศาสดาแล้ว นะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ยในธรรมวินัยของพระศาสดา ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีและอรหันต์เนี่ยควรจะต้องเข้าใจสัจจะความจริงเพื่อจะได้เตรียมตัว นะฝึกตัว ซึ่งจะมีพระสูตรหนึ่งวันนี้ที่จะ ยกขึ้นมาให้เห็นว่านะ ความเศร้าโศกความคับแค้นใจนะเกิดมาจากของที่รักที่พอใจ ชื่อว่านะ ปิยชาตินะว่าด้วยสิ่งเป็นที่รัก ก็คือบุตรน้อยของข้าบดีในตาย สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีก็โดยสมัยนั้นแล บุตรน้อยคนเดียวของข้าบดีผู้หนึ่ง เป็นที่รักที่ชอบใจได้กระทำกาละลง ก็คือได้ตายได้เสียชีวิตนั่นเอง เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานย่อมไม่แจ่มแจ้ง อาหารย่อมไม่ปรากฏ คฤหบดีนั้น ได้ไปยังป่าช้าแล้วแล้วเล่าเล่าคร่ำครวญถึงบุตรน้อยว่า บุตรน้อยคนเดียวของเราอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวของเราอยู่ไหนครั้งนั้นแหละ คฤหบดีนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับคฤหบดีผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่า ดูก่อนคฤหบดี อินทรีย์ไม่เป็นของท่านผู้ตั้งอยู่ในจิตของตน ท่านมีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นไป คฤหบดีนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไมข้าพระองค์จะไม่มีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นเล่าเพราะว่าบุตรน้อยคนเดียวของข้าพระองค์ซึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจ ได้กระทำกาละเสียแล้ว เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้นการงานย่อมไม่แจ่มแจ้ง อาหารย่อมไม่ปรากฏ ข้าพระองค์ไปยังป่าช้าแล้วแล้วเล่าเล่าคร่ำครวญถึงบุตรน้อยว่าบุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหนพระศาสดาได้ตรัสว่าดูก่อนคฤหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้นดูก่อนคฤหบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก พระศาสดาก็ตรัส ว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะถ้าเรารักสิ่งใดมากมีอุปทานยึดมั่นในสิ่งนั้นมากเมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไปความทุกข์ความเศร้าโศกความคับแค้นใจก็จะเกิดเป็นธรรมดา คฤหบดีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่ว่าโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักนั้นจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความจริงความยินดี โสมนัสนะความสุขใจย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รัก ข้าบดีเขาก็ เห็นว่าความสุขนั้นน่ะเกิดมาจากของที่รักต่างหากนะจะเศร้าโศกได้ยังไงของที่รักนะเขาก็ ไม่เห็นในยานี้ครั้งนั้นแหละข้าบดี ไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของพระผู้มีพระภาค ลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป ก็สมัยนั้นแหละนักเลงสกาเป็นอันมาก เล่นสกากันอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคครั้งนั้นคฤหบดีนั้น เข้าไปหานักเลงสกาเหล่านั้นแล้วได้กล่าวกับนักเลงสกาเหล่านั้นว่า ดูก่อนผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพระเจ้าขอโอกาส ข้าพเจ้าได้เข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระสมณโคดมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระสมณโคดมได้ตรัสกับข้าพเจ้าผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่าดูก่อนคฤหบดี อินทรีย์ไม่เป็นของท่านผู้ตั้งอยู่ในจิตของตนท่านมีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นไป ดูก่อนท่านผู้เจริญท่านทั้งหลายเมื่อสมณโคดมตรัสอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าได้กราบทูลพระสมณโคดมว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไมข้าพระองค์ จะไม่มีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นเล่าเพราะว่าบุตรน้อยคนเดียว ของข้าพระองค์ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ได้กระทำกาละเสียแล้ว เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้นการงานย่อมไม่แจ่มแจ้งอาหารย่อมไม่ปรากฏ ข้าพระองค์ไปยังป่าช้าแล้วแล้วเล่าคร่ำครวญถึงบุตรน้อยว่าบุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน เมื่อข้าพเจ้าทูลอย่างนี้แล้วพระสมณโคดมได้ตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้นดูก่อนคฤหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักเมื่อสมณโคดมตรัสอย่างนี้แล้วข้าพระเจ้าได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่ว่าโสกปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปายสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักนั้นจักเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความจริงความยินดีโสมนัสย่อมเกิดแต่ของที่รักต่างหาก เป็นมาแต่ของที่รัก ดูก่อนท่านผู้เจริญ ครั้งนั้นข้าพเจ้าไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของพระสมณโคดม ลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไปนักเลงสกาเหล่านั้นได้กล่าวว่าดูก่อนคฤหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้นดูก่อนคฤหบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าความยินดีและความโสมนัสใจย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักครั้งนั้นแลคฤหบดีนั้นคิดว่าความคิดของเราสมกับนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วหลีกไปเห็นไหม คนส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ย ก็จะมองเห็นด้านเดียวนะก็คือสุขโสมนัสคือสุขใจนั่นแหละที่เกิดมาจากของที่รักยินดีกับการได้บุตรได้ภรรยาได้ทรัพย์สินได้ลาภได้เงินทองอันนี้ก็จะมอง ด้านเดียวแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วจะต้องแปรปรวนไปดับไปเสื่อมไป ไม่ได้เตรียมใจไม่ได้ฝึกตน ไม่ได้กระทำในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสมาก็คือเรื่องของการบำเพ็ญบุญก็คือทานศีลและภาวนานะหรือการมารักษาศีล ทำสมาธินะ เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลให้เห็นสัจจะความจริงและยอมรับความจริงได้